วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับในคู่ระหว่างแฟร้งค์เฟิร์ตกับลิเวอร์พูลคู่นี้เนี่ย head to head ไม่เคยพบกันนะครับ10 นัดหลังสุดของแฟร้งค์เฟิร์ตเนี่ยพวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ส่วนเกมในบ้านเนี่ยชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนลิเวอร์พูลครับ10 นัดหลังเนี่ยชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ไป 4 ส่วนเกมเยือนเนี่ย พวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ไป 5 นะครับโดยเป็นการแพ้ 3 เกมหลังสุดด้วย ดูจากคู่นี้เนี่ยเราพูดกันตามตรงนะครับว่า ถ้าดูจากหน้างานเนี่ยถือว่าสูสีนะครับ แต่ว่าถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าบอลบ้าๆบอๆของแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับดูเป็นบอลบ้าๆบอๆจริงๆ แล้วก็สามารถยิงประตูได้แล้วก็เสียประตูพร้อมเสมอนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ชนะมา 4 เกมติดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการชนะราคาเนี่ยถือว่าช่วงหลังๆเนี่ยไม่ดีเลย rate เปิดออกมาอยู่ประมาณ 0.7 ถึง 1 ลูก ซึ่งถ้า 1 ลูกเนี่ยผมมองว่ามันแอบแปลกๆนะ ด้วย rate นะตอนนี้จริงๆ ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่ควรจะต่อถึง 1 ลูกหรือ 0.75 ด้วย rate ประมาณนี้ผมมองว่ามันแอบสูงเกินไปนะครับ และรู้สึกว่าแปลกๆ แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับจะไม่สามารถ ชนะใครได้ ใน 5 นัดติดนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าเกมนี้ครับให้ถือหางเชียร์ลิเวอร์พูลครับเชื่อว่าน่าจะเฉือนชนะได้